อืม ให้ถึงอุดรแล้ว
ตอนนั้นลื่นเหรอ มันมาขี่รถเลย มันเดินเลย
พูดด้วยดิ
อะไร
นุ พูดหรอ
มันก็พูดอะไรอ่ะ
เออให้พูดพูดไร
<laughs>
ไม่บอกไว้พูดไรเหรอ
ตอนนั้นมีว่าเชื่อมหรือเตะ
เชื่อม
เออ
อืม
นะ
อืมอืม
พูดไม่ได้เลย
ตัดบทเลย
ตัดบทเลย
ตัดเอาอะไรเลย
ฮะ
งานฟรีเลย
เลย เธอตอนเล่า
ยาวยาวเกิน
บทเท่อะยาวเราเท่เกิน
อืม
ว่า มันรถอันนู้นเลยน้ำรกเลย
วิศวกะเนี่ยไม่มีแบบ กะเลยอ่ะวิศวกะ
ลุงตระชอบโทรมาตอนถ่ายเหรอ
ตลาดโทรมาเมาแล้ว
แล้วมันติด
ต้องรับ
ตาดูยืดรูเต้เชื่อมใต้ดินเลยไป
อืม
ใต้ดินวิ่งวิ่งวิ่ง นี่ฮะ
นี่นะครับมือกล้อง อ่ะวันนี้ก็ ขึ้นโครงแล้วครับ ขึ้นโครงอะไรนะโครงข้างหน้า โครงหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ เอียงนิดนึงแล้วก็ยิงตรงครับ ข้างบนเห็นว่าเขาจะใส่ไปทางหมวกนู่นนะครับ
อืมนั่นแหละนู่นไปนู่นเลยนะหัว
ยื่นไปอีก เขาว่าจะใส่ฟางบ่
อะไรนะไม่เคยฟังเลยนะ
<laughs> ผมชอบตัวเชื่อมนี่มากเลย
ถูกว่ะ
แรงดีครับ
ได้มานี่เลย
ตัวกระจิ๋วหลิวอ่ะ
มันได้มานี่
ตัวเท่าฝ่ามือครับ เท่าปลาปลานิลอ่ะ เครื่องเชื่อมเนี่ย พันห้า ไม่มีต่อรอง
กูเชื่อแปลลังเลยว่าไหนข้างใน
เนาะ สุดยอดอ่ะ เชื่อมได้ทั้งเกือบทั้งคันแล้วเนี่ย
อืม
อ๋อตู้ตู้เล็ก
ซื้อมาพันแปดขายสองพันนะ
พันห้าไป
สนใจทักแชท
ห้ามต่อรอง <laughs> รุ่นนี้สุดยอดเลย พอติ้งตู้เปรเลย
โน่ เปิดการเก็บกิบนมเตี้ย
เออ ไฟเบอร์มวยเนาะ
อืม
ไฟเบอร์ติดตูด ไว้ทำเก้าอี้นั่งโต๊ะนั่งเออ เออ
มันเปร
แจ๋ว
อันนี้แบบว่า
อู้
แบบอะไรเลย
ขึ้น วันเดียวจะเสร็จเลย
มาให้
ข้างหน้าใส่แผ่นใหญ่เลยบ่ ใส่แผ่นด้วยบ่มี
ฮะ
ตัดเอาบ่
ฮะ
เนี่ย
เป็นตะไคร้เลยตะไคร้แรง
อี
รู้อย่างรู้
เออ เอาแบบนั้นเลยนะ โอ้ ยิ่งแต่ยิ่งแต่ไปใหญ่เลย <laughs> ทำอย่างคือ
มาตัดเลย
มันไหน กันนะ
ตัวนี้เป็นเครื่อง เจ โอ แปด ซี นะครับ
ตอนไปแล้ว
มันนี่
หืม
มันนี่
ร้อย
นี่นะ
ใช่ไหม
ได้เปลี่ยนเป็น
อ๋อ หน้า ไม่เห็น
ผมยูเซตเลยค่ะ
เครื่อง ฮะ
ผมยูเซต
บอก
ขึ้นสามหก
อู้สามหกเลย
อืมสามหกบาท
หว่ากำลังกำลังห่อเลย
สามหกบาท
มันจะเมา
ฮะ
มันเมา
เป็นเราขึ้นไปชุดแล้วเลยโยร้อย
วัน
ฮะ ร้อยวะ
ตอนนี้รอ
เห็ดละดูมั้ย รถรับที่ละดู
รอดูเขาจะทำสีอะไรครับน่าจะเป็นสี
สีกระเพม
สีชมพู
<laughs> สีกระปูแบบไหนน้ำตาลเนาะ น้ำตาลเหลืองๆอ่ะ
ได้กรอยได้กว่าแต่ว่าจำเป็นจะพูดอย่างนี้
ลองเฮ้ย ลังเบ้ไปเถอะ
ตามเราลงมือดะแต่ละ
<laughs> อย่าเชื่อใจนะ
พอดีเลย
ดีเฮ้ย
ทำไง
เอาเฮ้ยเนี่ยเนี่ย
นี่ครับโครงสร้างครับ
เอาเปลี่ยนกันโม
เราจะขึ้นกันแบบนี้เลยนะ
เนี่ย
เนี่ย
ตรงนี้ เนี่ยช่องนี้เขาจะทำลังกุญแจนะครับ ถังน้ำมันเขาไม่ได้ใส่ข้างล่างนะใส่ข้างบนนี่แหละ
เฮ้ย
สี่ร้อยลิตร
เฮ้ย เห็นไหม
เนี่ย
พ่อตาเมย์บอกว่าใส่ไม่ ใส่ถังนี้ไหม เมย์
ช่วยแน่
ใส่ใส่ไม่ได้หรอกเนาะ มันติด
ได้ได้ ความเทือนนะจ๊ะ เฮ้ยเราเฮ้ย
เขาเรียกว่า
แน่จะ
ทำไมต้องแต้มไว้แต้มไว้เชื่อมเต็มเลยไม่ได้ปะ
ได้
กลัว <laughs> กลัว
โอ้ยแถมเต็มตึงบึบ ดึงเบี้ยวหมดเลย ฮะ
อะไร
ทำเม็ดนะน่าก็เม็ดที่ตราเม็ด
จะเป็นอะไร
อ๋อไอ้ประมาณนี้
ฮะ
เอาครับ
เนี่ยได้ได้
ช่างก็อาจจะหลงหลงลืมครับ
นู้นทำเป็นเปี้ยน้องเขานู้
เพราะวัดบ่อยไปหน่อย
ได้
นู้
ดีโม
น้องเขา
<laughs> ตลับเม็ดอันเดียวเอาจนเกือบเสร็จนะครับ เสร็จเลยแหละ
จบงานเลยบอก
อืม
จบงานเลย เอา ดับนี่ผมเลยเลยการตอนนี้
นะ
ต้นหลังจ้องเลย
สองเมตร
เอ๊ะว่าตรงนี้เอากล้า
สองสองเมตรสี่สิบห้า
ดูที่เชือกได้ปะ
วัด สามสิบวัดสิบสิบรอบแล้วครับ
มาเธอหุ้มตรงนี้
อืมรอดิ
มาเจอกับคุณโป้งที่ใจ
สี่สิบสามจุด แปด สองสี่สามจุดแปด
ฮะ หกเนี่ย
เอาเร็ว
จำมาแล้ว
ก็ตะเกาะเลยปะ
<laughs>
มันไหม
สองสี่สามจุดแปด
สองสี่สามจุดแปด
สองสี่สอง จุดห้า
เอ้า มันรีบเหรอ
เอาให้ เอาพูดกับคนนี้
มาตอนนี้
โอ้
เรียนก็ต้อง
รถซิ่งไปอีกแล้ว
ก็เป็นบางครั้ง
น่าจะไปจรดสเมานะ
เป็นบางชาอย่าง
ก็ดึงมาดึงโยกเนี่ยดึง
นี่ข้างนักเรียน
ได้เลยนะ
ไอ้จุดเนี่ย
บอลทาตลับเม็ดในไปยืด ยืด <laughs> โน่ตาไปไหนเนาะ
มีแต่แม่แต่แม่
ไปไปตัดหญ้ากับตาไปไม่เงาหรอก
มือมาชา บ้าน
นอน
เร็ว
อ่ะรอติดตามครับหางก็เสร็จแล้วไล่เชื่อมครับนี่ พามดูนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดเงินให้ด้วยนะครับ
เชื่อม กดตะไคร้ให้ด้วย
แจ้งมา
นี่ครับ
แจ้ง
ลวด L ครับ เชื่อมลวด L ทั้งหมดเลยนะ นี่ ท้ายครับ โอ้ย ฝั่งนี้ผมลืมเชื่อมเชื่อมฝั่งโน้นแล้ว เชื่อมจนตาลายหมดแล้วครับครับฝาก กดตะไคร้ให้ด้วยนะครับ